สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว น้องอาซึสะนะครับว่าทุกคนถามว่าเอ้ยพี่เรา ทำไมผมอยากให้เปิดตัวนี้ ทุกคนก็คงอยากเปิดอยู่แล้วแหละว่ามันเก่งนะครับผม skill ของอาซึสะนะครับผมจะมาสอนอัพวิธีการอัพ skill ด้วยนะครับผมมาดูว่าอัพ skill ยังไงให้แรงที่สุดเลยนะครับผม ทาง JP เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับผมทาง JP ก็ฝากมาบอกด้วยว่า ให้ทุกคนอย่าเอาไปแชร์คลิปนี้นะผมบอกเองนะ <laughs> อ่ะมาเป็น striker นะครับผมอาซึสะเป็น striker นะครับผมจะปลด L2D 5 นะครับผมจะปลด L2D 5 นะ ป้องกันเป็นตัวป้องกัน เป็นโรงเรียน TGT นะครับผมเป็น striker นะครับผมโอเค การโจมตีเป็นสีฟ้านะครับผมเป็นเกาะแดงนะครับผม อาซึสะผมเคยรีวิวไปแล้วนะแต่ผมว่าคลิปนั้นน่ะ ผมกูกะกักไปหน่อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมมารีวิวใหม่แล้วกัน <laughs> โอเคสอนอัพ skill ไปด้วยกันเลยนะครับผม ต้องขอหาอัพ skill เดี๋ยวขอ หา skill ก่อนนะ skill แรกครับอาซึสะนะครับผม skill EX skill จะสร้างความจะยิงกระสุนน้ำออกไปสร้างความเสียหาย651นะครับผม แล้วจะติดสถานะความเย็นอีก406นะครับผม ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้ว skill นี้มันแรงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมให้ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ skill ตัวนี้มี skill นี้ดีดีมากเลยครับผมอยากได้อยู่เหมือนกัน ผมบอกเลยนะข้ามมาเมื่อไหร่ผมจัดแน่นอนนะครับผมตัวนี้เป็นยังไงผมก็อวยน้องมานานแล้วนะ อวยตั้งแต่ PV แล้วมั้งผมอ่ะอวยตั้งแต่ PV โอ้น่ารักมากผมอ่ะ ผมเนี่ยโคตร โคตรใจเต้นตุบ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 เลยตอนนั้นน่ะโอเค อาซึสะนะครับอัพ EX skill อัพ EX skill ไปแล้วนะครับผม skill normal นะครับ จะเพิ่ม ทุกๆ30วิจะเพิ่ม buff ตัวเองนะครับผม ใช่แหละทุกๆ30วิจะเพิ่ม buff ตัวเอง ตัวนี้นะครับอัพ skill นี้มาก่อนเลย ทำไมผมอยากให้อัพ skill นี้มาก่อนมันจะเพิ่มการ crit damage นะครับผม ผมก็ถามว่าคลิปคารินจะมาตอนไหนเดี๋ยวผมทำให้นะครับเดี๋ยวผม มีเวลานะเดี๋ยวผมทำมาให้ดูนะว่าเฮ้ยคารินเอ้ยเดี๋ยวผมทำให้ตอนนี้ดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวเราคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมคลิปนี้ผมมาสอนอัพอาซึสะตัวเดียวเลยเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นมาชิโร่นะครับผม skill นี้ต้องมาเลยนะครับผม อัพ skill นี้นำมาเลยครับ เพราะว่ายังไงก็ได้ใช้แหละ skill นี้ skill normal นะครับผม passive skill ผมแนะนำ ใครเหลือของ ใครเหลือของเยอะ ตอนนี้ใครดอง CD Trinity ไว้อะ Trinity ไว้เยอะๆแนะนำให้เก็บไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้เยอะแน่นอน อย่าลืมเก็บ AP ไว้ด้วยนะ อย่าลืมเก็บ AP ไว้ด้วย เพราะว่า AP เราใช้เยอะวันหนึ่งอะ เราใช้เยอะมาก AP ทำไมถึงใช้เยอะครับ เพราะว่า ห้ามใช้ AP เด็ดขาดไปฟาร์มหนังสือยังคุ้มกว่าอีกนะครับ มีโอกาสมากครับ ทีมมาเขาจะมีกิจกรรมคูณ2มาอีกรอบหนึ่ง ทุกคนอย่าเพิ่งใช้ AP นะ แนะนำ วันนี้ผมแนะนำเลย ไปฟาร์มอ่านหนังสือคุ้มสุดแล้วนะครับผม skill เวล1นะครับ จะทำการลดเกราะ อยู่นาน 13 นาที cooldown แค่ 5 วิเท่านั้นนะครับ จะลดเกราะ 8% นะครับผม นี่เขายิ่งอัพนะ ยิ่งอัพเท่าไหร่ยิ่งลดเกราะนะเท่านั้นนะครับผม skill นี้ต้องมาก่อนเลย อัพ skill ให้เนี้ยให้ตันก่อนเลยครับ เพราะว่ายิ่งอัพเท่าไหร่ลดเกราะโคตรหนักครับ เห็นไหม เนี่ย skill นี้ต้องมาก่อนอันดับแรกนี่ CD ก็ไปดู ห้ามไป drop ด่านอื่นอีกขาดนะหลังจากฟังคลิปนี้จบว่าผม ให้ฟังคลิปนี้ให้จบนะว่าเราควรจะ drop ประมาณไหน ให้เก็บ AP ไว้ทำไมเก็บ Stamina ไว้ครับ Stamina สำคัญขนาดไหน เราควรเก็บ Stamina ไว้ เพราะว่าเราไปรอ drop คูณ2คุ้มมากๆเลยครับ เพราะว่าเขาจะมี drop คูณ2กลับมาอีกรอบหนึ่ง ทำไมเขาจะมีคูณ2กลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าน้องเห็นกิจกรรมอันนี้ใช่ไหมล่ะ จะมีกิจกรรม summer กำลังจะมานะครับ ให้ฟาร์มของไว้ครับ ใครฟาร์มนาฬิกาไว้เยอะๆอย่างนี้ยิ่งดีเลยครับ ใครจะเปิดมาชิโร่ summer ก็ฟาร์มหมวกไว้นะครับผมหมวก skill นี้ skill ตามนี้เลยครับ ให้อัพ สองให้อัพ3อย่างนี้มาก่อนนะครับผม อัพ skill ที่4ผมว่านะ ทำไมผมอยากให้อัพ3อย่างนี้มาก่อน เพราะว่ามันจะคุ้ม damage จะคุ้มเลย ใครลง raid boss ไปโรจิล่า อาซึสะเนี่ย ค่ายิงติดคีเมื่อไหร่นะ ผมบอกเลยแรงมากๆเลยครับ เป็นตัวที่จุกๆได้เลยอะ damage อาซึสะผมบอกแล้วอาซึสะก็ยังเป็นคงอาซึสะอยู่ดี เป็นตัวอันดับหนึ่งของทั่วโลกได้เลยนะ Japan ก็ใช้ในอนาคตเนี่ยถึงปัจจุบันนี้เขาก็ยังใช้อยู่ดีเลยอาซึสะซัมเมอร์นะครับผม เนี่ยครับผมก็จะเปิดใครจะดูคลิปเกลือของผมมาดูได้ <laughs> ผมมีคลิปเกลือแน่นอน เกลือแน่นอน <laughs> แล้วทุกคนอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้พี่ไดโย Channel พี่ไบค์ให้ดูด้วยนะครับว่า เราแชร์คลิปนี้ไปให้ทุกคนดูด้วยนะครับว่า คลิปนี้มันมีประโยชน์ขนาดไหนครับ ผมสอนอัพ skill ไปหมดแล้วก็ อัพ skill ตามผมได้เลย ใครที่จะลงเป็น raid boss เปโรจิล่า skill normal ต้องมาก่อน skill passive ต้องมาด้วยนะครับผม บางคนถามว่า ค่าเพิ่มค่าป้องค่าเพิ่มค่า cri ด้วยเนี่ยจะแรงมากๆอีก ใช่เพิ่ม cri แรง ไปพึ่งดวงอีกทีนึงค่าไม่ติดเนี่ยโคตรดวงซวยเลยครับ เพราะว่าตัวนี้มันต้องใช้ดวงจริงๆคุณเจแปนเขาใช้ดวงดีมากเลยนะ skill ทีนึงอ่ะ ค่าติด cri เมื่อไหร่นะบอสเบโรจิล่าเนี่ย โอ้โห เหมือนขนมดีๆเลยอ่ะ ติด cri สองรอบเลยนะ โอ้โห แสบแน่นอนตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปคารินด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ skill อัพ skill ตามอัพ normal skill passive skill นะครับผม อัพ3อย่างนี้ต้องมาก่อน ส่วน skill ที่เพิ่ม cri damage อ่ะอย่าเพิ่งไปอัพมันนะ ถ้าอัพสาม skill นี้ตันแล้วจริงๆให้ เดี๋ยวถึงค่อยมาอัพก็ได้นะครับ อันนี้แนะนำเลยสำหรับคน ที่จะเปิดอาซึสะซัมเมอร์นะครับผม ใครดองถุงมือไว้เยอะ ใครดองพวกที่รัดผมไว้เยอะ แนะนำให้เปิดหาให้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวมาชิโร่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมาสอนอัพ skill ด้วย เพื่อฆ่าซึบากินะครับผม ผมบอกเลยนะซึบากิน่าจะหายไปเลยอะ <laughs> ไม่ต้องกลับคุยกันเลยอะ <laughs> ซึบากิยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมยังใช้งานได้ดีอยู่ โอกาสหลบจะน้อยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับ คลิปนี้เจอกัน คลิปน่าจะเป็นตัวมาชิโร่นะครับผม คลิปนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปนั้นผมรีวิวแบบ ตัดต่อฉะยาวใช่ไหมล่ะ แล้วก็เสียงมันจะกูกะกักนะครับผม บ๊ายบายครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ บ๊ายบายครับ